คำเตือนเนื้อหาคลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะฮะ เด็กที่อายุไปถึง ยี่สิบ ปีควรได้รับคำแนะนำนะฮะจริงๆเนื้อหามันก็ปกติแล้วแค่เกมยิงปืนทั่วไปนะครับ แต่แค่คำหยาบคายมันเยอะ
One, two, three, come on, make it bounce.
เอาละครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะฮะดูลิ้นพันอีกอ่ะในรายการเล่นเกมทุกคนด้วยนะครับ พูดอะไรกูเนี่ยเฮ้ยวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ในเกม Apex Legends กันอีกเช่นเคยนะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะผมก็ไปอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้พูดแรงกูเนี่ยเอาเป็นว่าไปพูดทำเพลงนะฮะเล่นเกมเลยดีกว่านะหลังจากที่ผมหายไปถึงสามเดือนใช่เหี้ยสามเดือนเลยหายไปนานมากแบบนานนานนานแบบนานมากๆแบบขอโทษครับครับขอโทษครับครับเอาว่าช่างแม่งนะมาเล่นเกมเลยดีกว่ามึงพูดแรงกูเนี่ยช่างไป let's go ไปวันนี้ผมจะเล่น Valkyrie นะฮะ Valkyrie เป็นตัวละครใหม่นะฮะเขาเป็นลูกของไวเปอร์จากเกม Titanfall สองนะฮะ Titan Titanfall สองช่างแม่ง Titanfall อะไรเออ
Whoever said the sky is the limit?
จะได้เข้าสังเวียนใน Apex Legends นะฮะเพราะว่าเธอจะหา หาเหี้ยอะไรเขาจะตามหาคนที่ฆ่าพ่อเธอนะฮะซึ่งคนที่ฆ่าพ่อเธอไม่ใช่ใครนะฮะก็ก็คนเล่นเกม Titanfall แหละยิงงี้ทั้งหมดแม็กเลยแบบเปี้ยงตายนะฮะไม่ต้องพูดมากแล้วเอาเป็นว่าในเรื่องเล็กน้อยนะฮะเอาว่าเราไปเล่นจริงกันเลยดีกว่า
Introducing your champion.
เอาว่าแชมป์คนเดียวอะ Let's go ไปเลยยาฮูมีคนมาไหมโอ้โหข้างบนหัวเลยมาลงกับเราแน่นอนจังหวะนี้มาแล้วฟรีปะวะเฮ้ยเฮ้ยเอาวะมี diamond ด้วยอดี diamond ถามว่ากลัวเปล่ากลัวดิก็มาดิครับมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งไปเร็วคนเป็นอะไรวะเนี่ยลิ้นพันอีกได้ก็ลิ้นพันลิ้นพันคุณผู้ชมเป็นปะพูดนิดพูดหน่อยแม่งลิ้นพันละเฮ้ยสวัสดี จี เจ็ด ผมยังไม่เคยลองเล่นไอ้โบเซกใน map จริงเลยเนี่ยไอ้เหี้ยพูดถึงก็เจอเลยดวงสมพงษ์กันปะเนี่ยลองจัดแล้วจังหวะเนี้ยผมลองเล่นโบเซกดูดีกว่าไม่เคยแตะเลยนะโอ้แฮมล็อก
Hemlock here.
เฮ้ยสวัสดีอาร์เก้าเก้าโบเซกนี่ยังไม่เคยลองสนามจริงเลยต้องลองดูฮัลโหลสวยแม็กแม็กดูสอง
Level two.
ที่มันจะฟรีฟาร์มแบบนี้ต่อไปไม่ได้นะเพิ่งกลับมาเล่นจะ ยิงคนได้ไปเนี่ย
Rings just a little further. forty-five on the clock.
หาผมมวยผมไม่ได้ กลับ
Gotta hop up here.
ผมไม่ได้เล่นมาหลายวันจัดไม่ได้เล่นมาประมาณกี่วันวะอาทิตย์หนึ่งมั้งติดมินิเวิลด์เพื่อนมาติดติดล่างบ้านนี่มันเสียงโดรนนี่วะ
Anvil receiver.
เอาว่ะโดนเฉย ฟุกปะเนี่ย ฟุกแน่เลยผมว่าฟุกแน่ๆชัวร์ชัวร์แน่นอน ลิ้นพันบ่อยจังวะอะไรวะเนี่ยอยากรู้ว่าคนอยู่ไหนอะ นี่
Talion Bandit here.
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแล้ว หนึ่งสองอ่ะ เอฟ บี ไอ open up ฮัลโหล ไหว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  ไปก่อนละ
Reloading.
ไปแล้วอาด เฮ้ยการชุบการชุบการชุบ
Wings up.
What's up ไก่ เฮ้ย
Mayday, mayday! I'm grounded.
กูทำอะไรกูเนี่ย ทำอะไรวะเนี่ย วิ่งเล่นปะเนี่ย ถ้าทางน่าจะวิ่งเล่น ผมว่าเราตัดไปตามใหม่ดีกว่านะ สวัสดีเวท เพื่อนเพื่อนผมว่าเรามาตรงนั้นนะเพื่อน เพื่อน เพื่อนทีม กูว่า หมอ
Okay, we go we play far first.
หมอเพื่อนมีปัญหาหรือเพื่อนหรือเพื่อนตาขี่ เพื่อนลงตรงนั้นแล้วเพื่อนไปลงตรงนี้อะไรวะลงตรงนั้นจะได้ เพื่อนพูดอะไรช่างมันเนี่ยเราฟังไม่รู้เรื่อง ผมเป็นคนโง่เนี่ยใช่โง่มากเลย ฟังกินไม่รู้เรื่องเนี่ย
Next ring's not close, people.
ผมมันคนโง่ เอาไปไม่เอา เฮ้ยเย่ เฮ้ยโบสิกวะโบสิกวะต้องโชว์อีกแล้ว ต้องโชว์แบบรอเทนรอเทนอีกแล้ว
Happy.
เพิ่มไปแล้วใครฟังวะใครฟัง
Nice.
ใครกูฟังได้มั้ยเออใช่ ดูกัน งานเก้าเก้าอีกแล้วโอ้โหมีกระบอกเงินได้ไหมเนี่ย ยามาทำไมเนี่ยถมที่ได้ไงเนี่ย
Better go. There are people there.
Attention. There is a new kill leader.
เออเยอะไป มาดูกัน let's go ไปดูกันทุยดูอะไรล่ะไปบวกเลยวะ ไปดูวะ
Wings out.
ดูดิอ๋ออ๋อเนาะเมื่อกี้ เป็นยังไง ยังไง
Wait, wait, come back.
ยิงวุดวุดหนึ่งนัด สองนัดหรือเปล่าไม่รู้ เป็นยังไงยังไง
Okay, let's push.
ทำไรวะเนี่ย รอติดเลยวันนี้นี่ว่ะแปดสิบห้าน่าจะแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สั้นในคิดว่าเจ๋งเหรอกูไปดีกว่า ทำอะไรวะเนี่ย เมื่อไม่หันเลยนะครับผมไม่รู้มันเลย อ่าตีงี้ก็สวยดิ น็อกหนึ่งไปดี ผมบอกแล้วผมเอาจริงจังหวะนี้คุณผู้ชมดูกัน ดูกัน มันอยู่ไหน เฮ้ยเอาวะหนีวะ
Wings out.
หนีไปไหนเพื่อน อย่างนี้ต้อง
Splash one.
execute อือหือเจอกินตดอภิมหาปลัยอือหือสุดยอดนะฮะ หล่อนทิน เอ้าเว้ยมีอะไรพวกนี้
Care package coming down.
ของที่ไม่ได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้ใช่ดิ เฮ้ยมันแค่ดาว ดูกัน ยี่หนึ่งคนยังไงคนชัดเจน
There's a clueless bogey out there.
ดูกันเพื่อเราไง เอาดีดาวไปดี execute ต่อครับผมจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ตูนตูดไอพ่นนะฮะจังหวะนี้รอดหรือเปล่าไม่น่ารอดจังหวะนี้ เหลวเลยมา อืมจากอิมบอท อืมดาวกระจาย ตายดี
Recharging shields.
โอ้โห อันตีขวางด้วยโอ้โหกลัวรู้ของหรือไงวะไอ้บ้า ใช่กูไปรู้ของแหละ ขอรู้หน่อยนะครับขอบคุณครับมาเราจะตีพาพวกนายไป let's go
Alert five, Valkyrie actual. Ready for burn. How copy?
ไปกันเถอะเพื่อน let's go ยัก ฮู
Burn is a go.
ไปแล้ว วิ่งไปด้วยความเร็วสองร้อยเมตรต่อวินาทีนะเราเห็น airdrop ไปที่ร้อนนะจังหวะนี้เราจะไปหรือเปล่าไม่รู้นะพูดเลยกู
Make sure seat back's treated.
ดูกัน
We can scan this area. Explore this way.
มาแล้วมาแล้ววันวัน airdrop เอาล่อนไปด้วยความเร็วสองร้อยเมตรต่อวินาทีหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะฮะแต่วันนี้ครับมาดูกันถึงหรือเปล่าถึงดิ ถึง airdrop ที่เรียบร้อยนะแต่วันนี้ครับปลอดภัยนะฮะลงมาเจอ Kraber หรือเปล่าเราก็มาดูกันเถอะนะฮะ เป็น Prowler มามะ เลยด้วยเกาะม่วง
Evo shield here. Level three.
มาดูกันตัวที่แบบหล่อที่กีตามาสมองเนี่ยชิปปิงเอ้าเว้ย หล่อ นี่ธนูมี option นะฮะพอกด B แล้วจะเปลี่ยนสีเอ้าเว้ยเป็นสีส้ม
Care package coming down.
จริงๆแล้วไม่ใช่ธนูไฟนะไม่ใช่ธนูธาตุแต่มันคือธนูลูกซองกับธนูนั่นแหละ
Wings up.
ทีมคำเฮีย พูดถูกปะเนี่ย
Alert five, ready to scorch for burn.
Come on boy boy เออเออ เหรอ เมื่อไหร่เขาจะมา สักทีหนึ่ง อืมมีมาละ อยากจะแบบเดินหน้าไปรับเพื่อนธรรมัดญาติ
Main engine burn.
Let's do it Here we go Woohoo ไงแกแดกพูดใช่ไหมเลยกู
Please direct your attention to the flight attendants as they set.
มึ
Healing up.
เอ๊ะคนบวกกัน คนบวกกันเสียงเหล็ก อ๋อนั่นไง
Talion bandit out there.
มาดูกัน ธนูยอดดอยรอดดอยอะไร ยิงโดดไปเนี่ย
Bogey's hurt.
เฮ้ยโดนว่ะ เฮ้ยโดนด้วยว่ะเฟียวจัด
Bogey in sight.
โอ้ยกดเมาส์กดอย่างค้างอืมโดนมาเนี่ยโดนมั่งไหมเนี่ย cancel ไงวะเนี่ย cancel ไงวะเนี่ย เนี่ย cancel มาทำไงวะเนี่ย ผมอยาก cancel นั้น skill Q จังเลย
Wings out.
เฮ้ย cancel ละ เฮ้ย ขึ้นทางนี้ได้วะ มาดูกัน มีเสียงข้างหลังเรา
Hey, who invited
อ๋อข้างบนนี่วะไม่ใช่ข้างหลัง โอเลเชต
Reloading. Wings up.
โอ้ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่เป็นไร
Charging up my sh-
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่เป็นไรใจเย็นหนุ่มน้อยเฮ้ย Kraber ว่ะชิบหายละ
I gotcha. Hey,
เฮ้ยเพื่อนไอ้เหี้ย
I J. Taking fire.
ชิบหายละ อย่างงี้แย่ละมี Kraber
Recharging shields. Let's scope this quadrant out here.
หัวหน้าได้ไม่เก็บเวทเร็วๆหน่อยเวท เวทนาว นาว นาวเวทเวท เวทเวท
Let's scan this area.
เวทเร็ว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  มี Kraber อยู่ด้วยวะเอ้ยมี Kraber อยู่ไอ้ใจเย็น หลบหลบหลบบังเกอร์หลบหลบแมปหลบ เผาเลอะเผาเลอะ เผาเลอะมันต้องคิดเดี๋ยว
Therefore,
ไปละไปละไปละกูไปแล้ว หืม มาชุบกันวะ มาดูกันธนูนั้นจะโดนหรือไม่มาดูกันผู้ชม วืด วืดโอ้ช้าเลยเปลืองกระสุน นั่นนี่คือต้องมีตัว Kraber ตัวหนึ่ง แล้วมีปัญหาอยู่บนนั้นตัว หนึ่ง
There's a clueless bogey out there.
แล้วก็ตรงนั้น นั่นไงเจอตัวแล้ว I see you ออกมาสิออกมาสิออกมาสิหนุ่มน้อย
She dropped down.
หนุ่มน้อยโดนไปสิหนุ่มน้อย ใครเป็นกดชิปจนเป็นอย่างเงี้ย ต่อยกระบาลได้ปะ
Mayday, flashing and burning over here.
กูไป แล้วผมเออเขาเล่นเขาเล่น
Wings up.
ไม่มีใครนี่หว่า เอ้าดาวเฉยอะไรวะเนี่ย
Splash one, bogey down.
เมื่อกี้เห็นตรงนี้คนหนึ่งมันต้องอยู่ตรงนี้คนหนึ่งแน่นอน ดูกัน ไปละวินละเด้อโย่
Low, he's low, he's low, he's low.
ตายเลยเหรอ
Good night. That entire.
เฮ้ยนั่นไงอีกทีหนึ่งเจอแล้ว
He's reviving, reviving, he's reviving.
Got another bandit. Charging on my shields.
แย่แล้วแย่แล้วเกิดการตึงเครียดในวันนี้ ผมไม่เชื่อนั่นในธนูของผมคุณผู้ชม ผมไม่เชื่อมั่นผมไม่เชื่อมั่น ผมไม่เชื่อมั่น ผมไม่เชื่อมั่นผมไม่เชื่อมั่น ผมไม่เชื่อมั่น ผมไม่เชื่อมั่นถึงจะไม่โดนก็เถอะ
Setting to engage.
แตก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 
Wings out.
แตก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 อุ้ยตายรอดเฉยเลย
Taking fire. Yeah,
Low, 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 low.
I need to use this Phoenix kit. Charging up my shield.
เลือดอย่างน้อย เห็นตัวมันแล้วว่ายิงไม่ได้ ชาร์จเก่าก่อนขออีกสามวิเท่านั้นเพื่อนสามวิเท่านั้นสามสองหนึ่งอีกโต บัตรฮาวบัตรฮาวอย่าเจ๋งครับ
Last one down.
ซ้ายขวาซ้ายซ้าย ซ้าย
Wings out.
Any back?
รอแม่งก่อนเลยแล้วกัน
Fox three, missile off the rails. Let's scan.
Horizon low, horizon low, horizon low.
โลวัตเดอะฟักโลตัวไหนวะก่อนยังม่วงกันเลย
Reloading.
Horizon low, very low, very low.
Bandit down.
Minus twenty-six.
โอเคโอเค
Left.
Wings up.
อืมเตะแม่ง
Nice.
เอ้าเว้ยหลอนทีน เนี่ยเลือดเชิดหน่อยนะครับลูกแม่อุ้ยลูกพ่อ โอ้โห โบเสกนี่ต้องฝึกเอาอีกเยอะเลยนะถึงจะยิงแบบแม่นๆได้เลย
You are the Apex Champions.
ผมก็โชว์ยิงลมคมกับเพลงไปเยอะซะเหมือน กันนะเนี่ยจังหวะนี้
Thank you, man.
เนี่ยผมบอกเลยเอาจริงก็นี่แหละนี่ขิงแป๊บ โอเค ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ